ดาวขั้นต่ำอยู่แล้วของเขานะเราบอกกันตรงๆเราไม่มีโกหกลูกค้านะครับคันนี้เนี่ยถ้าดาวเนี่ยต้องมีต่ำๆนะแสนห้าเพราะว่ายอดจัดของเขาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างห่างด้วยคำที่ว่าเป็น E-Class ด้วยนะครับผม อีกคันหนึ่ง นะครับคันนี้เนี่ยคือ Mercedes-Benz นะครับเป็นตัว E สองร้อย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินนะครับหรือว่าโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นั่นเอง เป็นตัว เอ็น จี ที นะครับเราขายเนี่ย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ภายในไลฟ์สดนี้เราไม่ขายนะครับเราขอขายเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณไม่ต้องตกใจนะครับ ห้าแสน กว่าเราลดเหลือ สี่แสน กว่านะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณเอาไปเลยภายในไลฟ์สดนี้เฉพาะพัตเตอร์คนเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายข้อดีของ Benz เอ็น จี ที กันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ขับเบนซ์ไฟไฟเขาเรียกว่า ไฟเอียงอะโฉมไฟเอียงแต่เป็นตัว E นะครับที่สำคัญ ระบบแก๊สของเขาเนี่ย สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่แบบว่าเท่าที่มีมาเลยอะเดี๋ยวเราจะมาไล่ทีละจุดเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลยตัว E นะครับผมด้วยความที่ว่าเป็นตัว E นะ มันก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม นี่ตาเบนซ์เขาก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ด้านบนแบบนี้สวยงามนะครับคันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับใครที่สนใจเบนซ์แบบนี้พัตเตอร์บอกเลยว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่คู่ควรกับยุคสมัยนี้มากนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกได้ว่าใช้ใช้ยังไงก็ไม่เบื่อนะครับยิ่งเก่ายิ่งคลาสสิกนะครับผมด้านหน้านะครับผมจะมีเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยเฉพาะแค่เซ็นเซอร์อย่างเดียวนะฝั่งละสามด้วยกันนะครับฝั่งละสามด้วยกันมันต่างยังไงทำไม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เหมือนกันทำไมหน้าไม่เหมือนกันนะครับทำไมหน้าไม่เหมือนตัวนู้น โฉมเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นโฉม minor change นะครับตัวนี้มันจะเป็นโฉม minor change แล้วคือรหัสเครื่องเป็นรหัสตัวถังรถเนี่ยเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ minor change ยังไงกระจังหน้าใหม่ นะครับอย่างแรกกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้ามันจะมีครีบ อันนี้ก็คือ minor change ที่สำคัญนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ฝาล่อง เออเป็นเครื่องยนต์ฝาล่องนะครับประหยัดน้ำมัน กว่าตัวเก่านะครับแรงม้าเยอะกว่าตัวเก่าขับง่ายกว่านะครับไม่จุกจิกเท่าตัวเก่าต้องเราต้องบอกงี้เอาเป็นภาษาพูดแบบเอาภาษาช่างอะเครื่องล่องดีกว่าเครื่องที่เป็นฝาล่องดีกว่าอ่ะตัวนี้เลยเป็นเครื่องฝาล่องนะครับผมไล่มาด้านข้างข้างหน้าก็จะเป็นใช้ด้านนอกส่วนใหญ่เนี่ยบนรถ Mercedes-Benz อย่างอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วด้วยความหรูหราของเขานะครับเขาก็จะใช้เป็นสีโครเมียมนะครับผมอันนี้ก็เป็นแม็กเดิมๆของรถเลยนะครับเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยแผงข้างยังอยู่นะครับคำว่า Elegant นะตัว E-Class เนี่ยเขาก็จะมีคำว่า Elegant อยู่อย่างนี้นี่เขาจะติดไว้อยู่อย่างนี้เลยนะครับผมกระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวด้วย นี่มีไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับอ่ะด้านข้างบางคนถามเติมยังไงนะครับแก๊สเนี่ย ตัวของเบนซ์เนี่ยเขาจะเติมอย่างนี้ เขาก็จะเหมือนเอาง่ายๆว่ามันเหมือนรถที่มันเป็นตัว เอ็น จี วี นั่นแหละก็คือเติมน้ำมันกับเติมแก๊สอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่จะ คือจริงๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับรถญี่ปุ่นนั่นแหละใช้งานง่ายปกติทั่วไปนะครับผมอ่ะด้านหลังที่เราพูดถึงเมื่อกี้ นะครับ คำว่า เอ็น จี ที เนี่ยจริงๆเราดึงออกเขาก็ไม่รู้แล้วนะว่าเราใช้นะครับผมเพราะว่าถังแก๊สเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใต้ล่างนะอันเนี้ยถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยไม่อยากให้คนรู้ว่าเราใช้เบนซ์ตัว เอ็น จี ที ก็ดึงออกได้เห็นไหมด้านล่างเดี๋ยวให้ดู มันจะมันจะแบบมองไม่เห็นอะมันมองไม่รู้อะแต่ถ้าบางคนที่เขารู้ลึกจริงๆคือเขาก็รู้นะเพราะว่ามันมีข้อแตกต่างอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์ของเขานะครับด้วยคำที่ว่าเป็นตัว อี สองร้อย นะ ให้ความหรูหราแล้วก็ ขนาดของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็น D segment ขนาดกลางด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ ภายในเนี้ยเห็นไหมคุณจะไม่เห็นถังแก๊สเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดให้นี่ถังแก๊สเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมกล่องเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยครบพัตเตอร์จะพาไปดูด้านในกันว่าภายในเขาสวยยังไงนะครับผมคันนี้นี่นะครับผมภายในหรูหราดูดีมีระดับมากนะครับก็รถปีนั้นเนาะปี สองพันเก้า ภายในด้วยคำที่ว่าเป็นรถแนวแบบผู้บริหารขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็จะมีลายไม้สลับกับสีเทามาให้นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งที่สำคัญนะครับเป็น memory ทั้งสองฝั่งด้วยคือเบาะมันสามารถเมมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ใช่แค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวเนาะอ่ะด้านในนะครับผมวัสดุต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่สมบูรณ์มากเลยนะเป็นรถที่สมบูรณ์มากเลยเราต้องบอกก่อนว่าพวงมาลัยนี่คันนี้เราหุ้มมาให้ใหม่นะก็คือพร้อมใช้งานลูกค้าเอาง่ายๆว่าเดินมาถึงจิ้มรถคันนี้เนี่ย คุณจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือคุณจะซื้อเงินสดเนี่ยคุณเอาไปเลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้แต่ว่าจะต้องดาวน์เยอะนิดนึงเพราะว่าแบรนด์แบรนด์เอ่อ Mercedes-Benz เองเนี่ย ดาวขั้นต่ำอยู่แล้วของเขานะเราบอกกันตรงๆเราไม่มีโกหกลูกค้านะครับคันนี้เนี่ยถ้าดาวเนี่ยต้องมีต่ำๆนะแสนห้าเพราะว่ายอดจัดของเขาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างห่างด้วยคำที่ว่าเป็น E-Class ด้วยนะครับผมด้านหน้าให้ตากล้องแพนไปด้านหน้านิดนึงนะครับผม แผงต่างๆของรถคันนี้นะครับก็ยังอยู่ในสภาพเดิมต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมใช้งานอ่ะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเราไม่ขายนะเราขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคือแบบคุณคุ้มจริงๆนะได้รถแบบ E-Class อ่ะอืมน่าใช้นะครับภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยกระจกไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดนะครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้าของเขาก็เป็นแบบ one touch ก็คือกดครั้งเดียวหมดเลยนะครับน่าใช้นะครับก็สมบูรณ์ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะม่านไฟฟ้าด้านหลังก็มีมาให้นะครับผมภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับอ่ะด้านหลังนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือเบาะของเขาเนี่ยพัตเตอร์บอกเลยว่าโคตรสบายเป็นรถที่โคตรสบายเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเบาะนวมอะแล้วนั่งนะผู้สูงอายุต่างๆนั่งรถคันนี้บอกเลยว่าไม่เมื่อยนะครับไม่เมื่อยเลยอยากให้มาลองสัมผัสเองนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มจริงๆ กำเงินสดมานะครับผมคุณเอารถกลับบ้านไปเลยนะครับทุกอย่างก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมมีที่วางแขนมีเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยเขาจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลัง นะครับเวลาเรามองจากกระจกมองหลังด้านหน้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นเซ็นเซอร์เวลาเราถอยนะครับผมอันนี้ก็ไฟส่องสว่างในรถนะครับก็มีมาให้ด้วยนะครับผมแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับผมที่นั่งข้างหลังก็กว้างสบายนะครับ